สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมารีวิวโปรเจคเตอร์ Acer นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ชั่วโมงจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมันฉายได้ประมาณ หกพัน ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าชั่วโมงนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับชั่วโมงครับสภาพก็ยังคงสวยอยู่นะครับเป็นรุ่นนี้เป็นรองรับระบบ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินั่นเองนะครับ สาม ดี Ready นะครับเป็น DLP projector นะครับยี่ห้อ Acer นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพก็ยังคงสวยงามนะครับยังคงแจ่มอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจอที่ผมฉายสู้ไฟกันนะครับนี่ครับนี่คือเปิดไฟนะครับนี่คือเปิดไฟฉายนะครับคุณผู้ชมนี่เปิดเปิดหลอดไฟนีออนนะครับแล้วก็ฉายนะครับคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ contrast สี่พันห้าร้อย ต่อหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับฉายสู้ไฟนะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับของ Acer ตัวนี้นะครับนี่ครับ สาม ดี Ready นะครับหรือว่ารองรับระบบ สาม มิตินะครับหรือว่ารองรับระบบ สาม ดี นะครับ Acer ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่านี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ Acer นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ
Can't wait till this is my actual job.
นี่ครับด้านหน้าก็ยังคงสวยงามและยังคงแจ่มอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
Smashead, Great Grandpa Shellfoot, Aunt Crushhead, Uncle Mushroom, Aunt Bam Bam, No Neck Nando, Cousin Sparkly,
นี่ครับสวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นรองรับระบบ สาม มิติด้วยนะครับ สาม ดี Ready นะครับตัวนี้
And your mom.
นี่ครับ ใช้สู้แสงได้นะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนก็พอพอที่จะสู้แสงได้บ้างนะครับแต่ตัวนี้หลอดจะหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับหลอดใช้ได้ประมาณ หกพัน ชั่วโมงนะครับ ห้าพัน ถึง หกพัน ตอนนี้ก็ สี่พัน กว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
If your aim isn't true.
นี่ครับถ้าถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับก็เอาไปเปลี่ยนหลอดเอาเองนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดนะครับหลอดจะหมดอายุแล้วนะครับฉายมา
First
เจ้าของเดิมฉายมานานนะครับคุณผู้ชมครับ
Did you actually used to be my height?
เอาไปเปลี่ยนหลอดเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอนะครับที่ฉายสู้ไฟนี่ครับ
Say the word.
นี่คือการฉายหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับเดี๋ยวจะปิดไฟให้ทุกท่านดูนะครับเวลาฉายตอนปิดไฟนะครับอ่านี่นะครับผมตอนฉายตอนมืดๆนะครับปิดไฟในห้องแล้วนะครับตอนนี้นี่ตอนนี้ปิดไฟในห้องฉายนะครับคุณผู้ชมครับก็สวยงามทีเดียวนะนี่ครับสภาพก็ยังคงแจ่มอยู่อ่าตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วนะครับผมเปิดไฟฉายนะครับตอนนี้เปิดไฟฉายหนังนะครับตอนนี้นี่ครับนี่นะครับสภาพก็ยังคงสวยงามนะครับ Acer Projector นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ contrast สี่พันห้าร้อย ต่อหนึ่งนะครับอายุหลอดจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเหลือไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันใช้โหมด Eco ได้ หกพัน นะครับตอนนี้ก็ใช้ไป สี่พัน กว่าแล้วนะครับใกล้จะ ห้าพัน แล้วนะครับตอนนี้ท่านใดซื้อไปก็ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ Sisaket Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ